อุตสาหกรรมโรงสีข้าวเป็นอุตสาหกรรมสำคัญที่อยู่คู่วิถีชีวิตคนไทยมายาวนาน แต่ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยี การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้อุตสาหกรรมแปรรูปข้าวเปลือกต้องประสบปัญหา ข้าวเปลือกที่รับซื้อมีคุณภาพเปลี่ยนแปลงไป กล่าวคือมีสิ่งเจือปนมาก มีปริมาณข้าวลีบสูง กอบกับต้นทุนด้านพลังงานมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงสีข้าวมีต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นภายในโรงสีข้าว โดยทั่วไปยังต้องการการปรับปรุงเพื่อสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน และลดปัญหาการร้องเรียนจากชุมชนโดยรอบ
ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม แต่ละคำที่ฉันพูดออกไป ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหม ว่าฉันนั้นรักเธอแทบตายฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม ที่ฉันขอร้องให้เธอไม่ไป ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหมว่ารักเธอฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง เหมือนดาวบนฟ้ามืดดับไป หัวใจมันไร้เรี่ยวแรงมันแสงตะวันไม่ส่องที่ฉันเวลาที่มันเช้า เธอเราต้องจากไกล ฉันรู้ฉันผิดฉันเสียใจ ฉันใช้อารมณ์จนเรื่องบานปลายแต่อยากให้รู้ไว้ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอคือไฟส่องทางเธอคือทุกอย่ งของคนอย่างฉัน มันไม่มีแสงใดในคืนที่ใจ ทุกข์ทรมานและฉัน ไม่รู้จะทนได้ไหม กับชีวิตที่มันโหดร้ายเธอไม่มีเธอ ให้ฉันยอมเธอแค่ไหนยินดีจะทำให้หัวใจ ของเธอเปลี่ยนให้เราไม่ต้องแยกไป ฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนเธอคงไม่เคยได้เข้าใจ โปรดฟังไว้ว่าฉันรักเธอฉันรักเธอฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง